สวัสดีครับ เจาะเป้ากีฬาขอนำทุกท่านเข้าสู่พรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำสัปดาห์ที่ 8 คู่ระหว่าง ไบรท์ตัน พบกับ ลิเวอร์พูล ก่อนที่เราจะไปรับชมการรีวิวครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยครับ เริ่มกันที่สถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับ ไบรตันและลิเวอร์พูลครับ ก่อนหน้านี้พบกันมาทั้งหมด 12 ครั้งครับ เป็นทั้งฝั่งของไบรตันเอาชนะไป 2 ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะ 7 ครั้ง และเสมออีก 3 ครั้ง โดย 5 นัดหลังสุดที่พบกันครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครับ ที่บ้านไบรตันครับ เป็นทางฝั่งของไบรตันครับ เอาชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับ จากการทำประตูของ ชอลลี่มัสครับและแดนนี่เวอร์เบกนะครับ ส่วนที่ สนามแอนฟิลด์ครับ บ้านของลิเวอร์พูลครับในฤดูกาลที่แล้วครับ เสมอกันไปที่สกอร์ 3-3 ครับ โดยทางฝั่งลิเวอร์พูลครับเป็นโรเบโต ฟิมิโนครับ ทำไป 2 ประตูและอาดัมเว็บสเตอร์ครับทำเข้าประตูตัวเองไปอีก 1 ประตูครับ ส่วนทางฝั่งของไบรตันครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ของเรอันโดทอสซาครับ ซึ่งผู้ที่ทำประตูให้ทั้ง 2 ทีม ในฤดูกาลที่แล้วครับ ไม่ได้อยู่ในทีมแล้วทั้งคู่ครับ ทั้งโรเบโต ฟริมิโนแล้วก็ เรนโดทอสซาครับ ไล่เลียง 5 นัดหลังสุดอีกสักครั้งหนึ่งครับ 5 นัดหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของ ไบรตันครับ เอาชนะไป 2 ครั้งครับ เสมอ 2 ครั้งครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะไปได้ 1 ครั้งเท่านั้นครับ 5 นัดหลังสุดที่พบกันครับ เขาบอกว่าสถิติไม่เคยโกหกใครครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มต้นจากฝั่งไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุด เอาชนะไปได้ 3 นัดครับ และแพ้ 2 นัดครับ เก็บได้ 9 คะแนนครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตารางครับ โดยในนัดล่าสุดครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ฟอร์มตกแล้วครับ ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับ พลาดท่าให้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ 1-6 ครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับ 5 นัดหลังสุดครับ ชนะไปได้ถึง 4 นัด และในนัดล่าสุดครับ แพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-2 ครับ โดย มีเหตุการณ์ที่น่ากังขาเลยครับ ลูกล้ำหน้าของหลุยส์ดิอาสนะครับ 5 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลเก็บได้ 12 คะแนนครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับ อัปเดตผู้เล่นที่ติดโทษแบนและบาดเจ็บครับ ทางฝั่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็ ไม่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนครับ รวมถึงผู้เล่นที่บาดเจ็บครับ เดเซอร์บี้ก็น่าจะมีขุมกำลังให้เลือกใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ ในเกมที่เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล ในวันอาทิตย์นี้ครับ ส่วนทางด้าน ลิเวอร์พูลครับ มีผู้เล่นที่ ลงเล่นไม่ได้อยู่ เยอะพอสมควรครับในนัดนี้ครับไล่เลียงจาก 2 คนในนัดที่เจอกับสเปอร์ครับ เคอร์ติสโจนครับโดนใบแดงโดยตรงครับติดโทษแบน3นัดครับโดยเขาจะพลาดลงเล่นให้เกมที่พบกับไบรตันครับเริ่มต้นจากเกมวันอาทิตย์นี้ครับ และเอเวอร์ตันครับและสุดท้ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่เขาจะโดนโทษแบนครับ ส่วนทางด้านเดโกโชต้าครับที่โดนใบเหลืองที่2ครับก็จะโดนโทษแบนกับไบรตัน1นัดนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บของลิเวอร์พูลครับประกอบด้วย คอนเนอร์แบรดลีย์ครับเตียโกอาคันตาล่าครับสเตฟานเบซิติสครับรวมถึงโคดี้กักโปครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เห็นอย่างนี้แล้ว เดเซอร์บี้ที่พลาดท่าเสียท่าให้กับ แอสตันวิลล่าในนัดล่าสุดครับกับลิเวอร์พูลที่ โดนกรรมการปล้นคะแนนไปในนัดล่าสุดครับ ทั้งคู่แพ้มาในนัดล่าสุดครับ ไบรตันกับเดเซอร์บี้น่าจะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรครับ ในนัดที่แล้ว โดนแอสตันวิลล่าถล่มไปถึง6-1ครับ แต่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเจเกนคล็อปน่าจะยัง เรียกขวัญกำลังใจของลูกทีม ได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ไบรตันก็ได้เปรียบตรงที่เป็นเจ้าบ้านเลยครับเตะที่ Amex Stadium ก็พวกเขาก็มีฟอร์มที่ดีพอสมควรครับ มีกองเชียร์หนุนหลัง น่าจะทำให้มีแรงฮึดสู้ได้พอสมควรครับทางฝั่งลิเวอร์พูลมีผู้เล่นโดนแบนโดน และบาดเจ็บ หลายคนด้วยกันก็ น่าจะส่งผลไม่มากก็น้อยเลยครับ สำหรับใน นัดนี้ เลือกยากอีกแล้วครับแต่เขาบอกว่าสถิติไม่เคยโกหกใครแล้วครับอิงจากผลงานในการเจอกัน2ฤดูกาลที่แล้วก็วัดอะไรไม่ได้ครับ แต่ชั่วโมงนี้ครับ ขวัญกำลังใจของลิเวอร์พูลดีเหลือเกินครับ ขออนุญาตฟันธงลงสกอร์ครับ เลือกไปที่ลิเวอร์พูลครับจะเอาชนะไบรตัน ไปด้วยสกอร์2-1ครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันได้ครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยครับ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ครับเพื่อที่เราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขและทำคลิปดีๆขึ้นไปให้ทุกท่านได้รับชมครับขอบคุณครับ